ที่หมู่ชั่วคราวโรงเรียนหนองบัวอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะคู่แรกครับ ในการแข่งขันระหว่าง ขวัญพิชิต 13 เหรียญเอเพนะครับซึ่งถือว่าดีกรี ประวัติศาสตร์ที่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับขวัญพิชิตตอนนี้เป็นรองอันดับ3นะปัจจุบันเป็นแชมเปี้ยน WBO เท่ารุ่นฟลายเวท112 ปอนด์ด้วยนะครับ รูปร่างก็ถือว่า อาจจะรูปร่างไม่สูงเดียวกันนะครับแต่ว่ารูปร่างก็จะบางไปนิดนึงนะ ผู้ชกก็ถือว่ามีดีกรีนะครับเลซิทาเล วันนี้ก็มีการทำอะไรเป็นทางการถือว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ สรุปมันก็ถือว่าให้จอต้นนั่งขวัญพิชิตเป็นนักมวยจาก สุรินทร์นะครับสุรินทร์นะครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาดูว่าซ้ายรับขวานของขวัญพิชิตนะครับ13 เหรียญเอ็กเพรส ไปลูกศิษย์ของทุนไทยครับต่อยมวยไทยในตัวนี้แสนแสนมากเลยนะครับ วันนี้มาชกกับนักมวยทั้งฝรั่งเศสและอินโดนีเซียครับทาเร เป็นนักมวยที่พร้อมแล้วนะครับที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกสถาบันหลักๆเราดูว่าซ้ายหรือว่าขวา นี่นะครับยี่ห้อของคุณมัตมหาชนนะครับคุณสมชายรัตนสุบรรณแล้วก็โปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณซึ่งจัดวันนี้ก็ ใน1150วันทรงชัยท่องเที่ยวทั่วไทยสู่เมืองปากน้ำโพนะครับ โอ้โหซ้ายหมัดนี้แรง เบียร์ตี มวยไม่สูงนะครับถูกซ้ายของทัพเรกโอ้โห นี่นะครับในเรื่องการมองและสั่งมวยที่จะมาชก ป้องกันว่าแต่อันดับของนักมวยไทยของเรานี่วันทรงชัยไม่ต้องห่วงเลยครับแต่ละนัดแต่ละนัดรุนแรงขนาดมาดูนะครับโอ้แรกเลย ทัพเรกจากโปรตุเกส เป็นนักมวยสองสัญชาตินะครับทั้งฝรั่งเศสและโปรตุเกสด้วย เป็นนักมวยที่แต่ผมที่ต้องยอมรับนะครับทรงมวยจริงๆเลยพันพิชิต เป็นแชมป์ของ WBO ด้วยนะครับ ยกแรกดูเชิงนิดนึงพอมีจังหวะจบได้เลย โอ้โหซ้ายสองหมัดของทัพเรก โอ้แรกเลยนะครับพันพิชิต โอ้ไม่ได้เกรงใจเกรงกดพันพิชิตเลย แรกแล้วนะครับ
คนไทยต้องทำไทยถ้ามี
นี่นะครับคุณเทพเอ้าได้แล้วได้แล้ว โมโดโมโดโมโย สวัสดีครับมาดูภาพที่ผ่านมาของยกแรกนะครับมา ทัพเรกไม่กลัวนะครับไม่กลัวพันพิชิตเลยเนี่ยพายกซัดมันนะครับทั้งล่างทั้งบนแล้วเราก็โต้ตลอดนะครับ
ครับขอขอบคุณบริษัท โอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม M150 ขอบคุณสมกฤตคุณโดยคุณพิชัยกิจที่นะครับและขอขอบคุณบริษัทนิโรธเบนซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเขียงฟ้าเราพรสวรรค์
มาลุ้นกันต่อยกสองโอ้ โดนขวาลงนะครับทัพทาเรศ ลิงเขาลงไปแล้วแต่กรรมการเอานักก่อนให้ตั้งตัวนะครับ เอาชกได้ หัวซ้ายตัดซ้ายหน้าขวาบน มีสองชาตินะครับน้ำเงิน เกิดที่ฝรั่งเศสมาอยู่ที่ตุนิเซีย
ครับสำหรับมวยทุกคู่นะหมิงครับน็อกทุกยกไหนก็ได้เงินรางวัลที่ได้ 3,000 บาทจากคุณครัวสาหร่ายคุณโดยคุณสาหร่ายนะครับ
โอ้ยใส่น่ากลัว น่ารักมากเลยนะครับชกของขวัญพิจิตรโอ้โหแรงทุกหมัด ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี
ครับแหมก็ถือว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่ามาดับขึ้นชนเลยแหมแม้ว่าจะโดนนับไปแต่ก็อาศัยหัวใจครับแหมได้ข่าวว่าเป็นนักมวยที่สองสัญชาติด้วยทางด้านฝั่งของขวัญวิชิตนี่ก็ถือว่าชกมาทั้งหมด30 ไฟนะครับน็อกมาแล้ว18 ไฟด้วยกันมีดีกรีเป็นถึงอดีตก็เป็นแชมเปี้ยนราชดำเนินในรุ่น112โอ้โหเดินตัดไปละตัว หมัดซ้ายถือว่าขวัญวิชิตทำได้ดีครับ จะสังเกตว่าสำหรับด้านขวัญวิชิตนี่ มีหมัดที่คมทั้งซ้ายทั้งขวาน็อกได้ครับขวาตายซ้ายสลบ อะไรก็กระแทกยับน้ำ โอ้โห วงในเป็นไงเกือบไปครับเกือบไป เป็นประมาทไม่ได้สำหรับทางขวัญพิชิตนะครับแต่น็อกยกไหนก็ได้ครับกลัวคุณอะไรมาไป 3,000 บาทนะครับ โอ้โหซ้ายเข้าไปหมัดนี้ มีเถียงครับยกนี้มีเถียง โอ้โห ครับมาดูภาพช้าในยกที่2โอ้โหหมัดขวาตรงครับกงเต็กหงายท้องเลยเรียกว่าจะไม่ลุกกันที่ไหนเอามาดูยกที่3กันต่อครับ โอ้โหทาเล็กไม่ถอยครับนี่ไม่ถอย ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาไม่คิดเป็นไงครับต้องป้องกันตัวให้ดีครับไม่เถียงไม่สู้ โอ้โหทีนี้ว่าใครดีใครอยู่ครับตอนนี้ครับลดหายใจลดต้นพอแล้ว ขวาพิชิตกระแทกยับก่อนครับขอขอบพระคุณครับแต่น้ำไก่ตาเสือเสียตัวโดยห้างไพศาลเวชพงษาขอบพระคุณบริษัทห้างไก่ตาเสือเสียตัวโดยในห้างสุจินต์เอื้อมนี่นะขอบคุณยาน้ำไก่ตาเสือดาวโดยห้างไพศาลเวชพงษาบริษัทภูธนะอินโนเวชั่นจำกัด น้องกุ๊กครับขอบคุณอะไรให้อีก 3,000 บาทนะครับ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายต่อยขวา มวยทางมุมแดงคือขวัญพิชิต13 เหรียญนะครับเอ็กเพรสน้ำเงินก็เป็นทาเลสนะครับนักชกจากตูนิเซียและฝรั่งเศส2สัญชาตินะครับ โอ้โหตอนนี้แฟนมวยชาวนครสวรรค์อยู่ไม่เด็ดครับเสียงเจ้าก็สนั่น ตัดซ้ายตัดซ้ายตามเอาอัปคัตเอาขวา โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปลงตลาดเลสอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ โอ้โห เหมือนเสือที่เห็นเหยื่อครับเห็นเลือดแล้วตัดลำตัว โอ้โห ขวาขวาตายซ้ายตลบไปนี่ หล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นโอ้โหตอนนี้คนเจียนี่แฟนมวยลุกขึ้นยืนทั้งสนามครับตอนนี้ โอ้แต่ไม่ยอมครับมีสวน โอ้โหก็ถือว่าหัวใจของทาเลสถือว่าเกินร้อยเช่นกันครับยังปักหลักสู้ไม่ยอมครับ ขวัญพิชิตเป็นยังไง ตัดซ้ายลำตัวขวา ถือว่าต่างไปไม่ยอมนะครับตอนนี้ซ้ายขวาซ้าย ไปยังไงเป็นไงหนีไม่โอ้โห แม่สำหรับขวัญพิชิตได้ถือว่าเป็นมวยที่ครบสูตรครับตัดบนขึ้นล่างโอ้โหขวาตรง ยังมีเถียงครับยังไม่ยอมครับทาเลส แยบซ้ายสู้กรอบไว้โอ้โหกรรมการแยกครับ โอ้โหหมดยกที่3ครับขอขอบคุณครับไบบูฟาร์มาซูติคอนจำกัดโดยคุณชมพูนุช ลุงทาบนภานะครับขอบคุณปั๊มน้ำอินดีเทอร์โบนะครับแล้วก็ท่อน้ำไทยพัดลมแอคคอร์ดขอบพระคุณครับห้างขายยาตาห้างขายยาของเม็ดตาใบห่อโดยในห้างประสิทธิ์อัครประชา น้องยกไหนก็ได้ครับพวกคุณสลายไม่ 3,000 บาทครับ โอ้โหไม่มานี่ถ้าโดนจังถือว่าน่าจะนับ10ได้เลยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่แน่จริงผมไม่บุกมาเมืองไทยสักเล็กหนึ่งยับซ้ายไว้ยับซ้ายไว้ คนคิดว่าไงโอ้โหตัดโอ้โหลูกนี้ตัดซ้ายเข้าลิ้นปี มุมโอ้โห ซ้ายจัดหนักครับขอที่จัดหนักซ้ายตามด้วยขวาซ้ายแล้วขวา พอดูก็ชอบใจครับว่าน็อกเลย โอ้โหโอ้โหลูกนี้ หมัดบวกซ้ายขวาบวกตัดลำตัวไป โอ้โหซ้ายขวานะครับ ถือว่ารับเป็นชุดขนาดใหญ่เลยสำหรับทาเล็กเนี่ย ด้วยดีกรีถึงรองแชมป์อันดับ3แล้วเป็นแชมป์ WBO รุ่นฟลายเวทนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับขวัญพิชิตนี่30 ไฟน็อกไปแล้ว18 ไฟครับมาดูไฟที่31เนี่ยจะน็อกหรือไม่ ตัดเข้าไปครับเดินติดมุมแดงแล้วตัดเข้าไป เล็กว่าอย่างไร เล็กซ้ายฮุกเข้าไปฮุกเข้าไป อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่โอ้โห ยืนอยู่ด้วยหัวใจครับอะไรบอกไม่ยอมครับ อยู่ไม่อยู่ โอ้โห หมอว่าหมอต้องเต็มครับกรรมการต้องเต็มครับ แหมยังมีเถียงครับไม่ยอมครับ โอ้โห
ทัทริกโอ้โหดูต่อย 1-2 ตลอด
อย่าประมาทนะครับ
แม่ขวัญวิชิตนี่ต้องยอมรับแรงทุกหมัดนะครับแต่ยังไม่ได้ทะลุการ เล่นลำตัวก่อนขึ้นบนอีกทีนึง ซ้ายเบิกทางวันนี้รางวัลเยอะนะครับที่จะมอบให้ด้วย ภาคภูมิมานะครับ 3,000 กูสลายสมุนไพรกินเจ้ากูเซินเจียวหนางอีก 3,000
ครับขอบพระคุณครับอโมจินเยลเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนลี่และโรเยนดีขอบพระคุณครับเครื่อง มือก่อสร้างครับโมโกะครับใบตัดเหล็กพญาแรดโดยคุณสมชายมานาวิทยาการขอบคุณบริษัทโกมินโปรดักชั่นจำกัด
นี่นะครับคณะกรรมการประธานแล้วก็ประธานจัดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านมานพศรีพึ่งนะครับนายกอบจนครสวรรค์ขวัญใจของชาวนครสวรรค์โดยตรงเลย วันนี้รางวัลเยอะนะครับ
ครับ
ทางอาบชินเยลอมโทเซอ้าวทำท่าแล้วก็สมุนไพรจีนจิวเจิ้งกูเซินเรียบร้อยนะครับ มือทำท่าห้อยเลยโดนต่อยอัดไปเรื่อยนะครับ
นอกยกไหนครัวคุณสาหร่ายก็มอบให้ 3,000 บาทสำหรับวันนี้ครับได้มอบแล้วนะครับกับขวัญพิชิตนะ การชกจบลงในยกที่4นะซึ่งถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากสำหรับขวัญพิชิตนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ ก็ต้องยันแล้วครับทาเล็กก็ถือว่าทำหน้าที่สู้สุดขีดก็ไม่มียอมแต่ว่า